นายปณวัตร เลี้ยงผ่องพันธุ์ อดีตสสบุรีรัมย์ 7 สมัย เป็นนักการเมืองที่มีเส้นทางโลดโผนเป็นอย่างยิ่ง โดยปักหลักซดหมัดกับตระกูลชิดชอบ มายาวนานในเรื่องการเมือง และการสร้างบารมีในพื้นที่บุรีรัมย์ แม้ตระกูลชิดชอบจะถือว่ามีฐานเสียงไม่น้อยในพื้นที่ แต่ในห้วงแรกๆ กลับไม่สามารถเบียดนายปณวัตรลงจากเก้าอี้สสได้ ทั้งสองฝ่ายมีปัญหาทุกครั้งที่เข้าฤดูเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นระดับท้องถิ่นหรือระดับชาติ การสาดน้ำลายเข้าใส่กันระหว่างการหาเสียง เป็นประเด็นหนึ่งที่นำมาสู่การลอบสังหาร นายปณวัตรเมื่อปี 2542 เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2542 นายปณวัตรในฐานะสสพรรคประชาธิปัตย์พร้อมคนขับรถเดินทางออกจากรัฐสภา ซึ่งเวลานั้นมีการประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลนายชวนหลีกภัย กลับที่พักจันทราพรอพาร์ตเมนต์ ซอยปฏิพัฒน์ 15 เขตพญาไทกรุงเทพมหานคร เมื่อนายปณวัตรลงจากรถ มีมือปืนใส่หน้ากากอนามัยอำพรางตัว เข้ามาใช้อาวุธปืนประกบยิงจากทางด้านหลังรวม 4 นัด ก่อนวิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์แบบวิบาก ที่เพื่อนอีกคนหนึ่งจอดรออยู่และหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว นายปณวัตรแม้จะถูกยิงเข้าถึง 4 นัด แต่ชะตาไม่ถึงฆาต เพราะกระสุนไม่ถูกอวัยวะสำคัญ แพทย์สามารถช่วยชีวิตไว้ได้ทัน การลอบลงมือกับสสฝั่งรัฐบาล เป็นเรื่องไม่ธรรมดาแน่นอน พลตำรวจเอกประชาพรหมนอก ผบ.ตร.ในขณะนั้น ให้กองปราบปรามและนครบาล จัดทีมนักสืบมือดีร่วมทำงาน โดยมีพลตำรวจเอกพรศักดิ์ดุรงควิบูลย์ รองผบ.ตร.ในขณะนั้น คุมการสืบสวนสอบสวน ในเวลาอันสั้นปริศนาก็ได้รับการคลี่คลาย เมื่อตำรวจพบรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายจอดทิ้งไว้ ซึ่งแม้จะมีการขูดหมายเลขทะเบียนเครื่องและตัวถังเพื่อทำลายเบาะแส แต่เนื่องจากรถวิบากนิยมใช้กันไม่มากนัก ตำรวจใช้เวลาไม่นานก็สืบหาที่มาได้ รถคันนี้มีคนซื้อเป็นอะไหล่และไปจ้างร้านประกอบ ผู้ซื้อคือนายโยนักบิด หรือนายบัญชาแซ่ตั้ง อดีตนักแข่งมอโต้ครอสหรือมอเตอร์ไซค์วิบากชื่อเสียงดังของเมืองไทย พลันที่ชื่อโยนักบิดผุดขึ้นมา ทุกอย่างยิ่งชัดเจน เพราะโยนักบิดเป็นลูกน้องใกล้ชิดแอดขาว นายทวีศักดิ์หรือทวีชัยชิดชอบ พี่ชายของนายเนวินชิดชอบ จิ๊กซอว์ต่างๆมาต่อกันอย่างรวดเร็ว เพราะแอดขาวมีลูกน้องคนติดตามคนหนึ่งชื่อนายชัยยศ หรือออสรุ่งเจริญพรมือปืนชื่อดัง เมื่อนำภาพมาให้พยานดูก็ยืนยันว่า เป็นมือปืนที่ยิงนายปณวัตรเลี้ยงผ่องพันธุ์ นายชัยยศถือว่าไม่ธรรมดา เป็นมือปืนระดับแนวหน้าของภาคอีสาน เรื่องใจไม่ต้องพูดถึง เพราะเคยต้องคดีพยายามฆ่าเล้งขอนแก่น เจ้าพ่อภาคอีสานมาแล้วเมื่อปี 2533 แม้จะทำการไม่สำเร็จแต่ชื่อฉันก็พุ่งขึ้นมาพรวดพรวด หลังจากรวบรวมพยานหลักฐานได้มากพอ ตำรวจก็ออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องทั้งนายชัยยศแอดขาว และนายโยนักบิด ก่อนที่จะติดตามจับกุมนายชัยยศได้เพียงคนเดียว ซึ่งให้การรับสารภาพและซักทอดผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด สาเหตุมาจากเรื่องที่นายปณวัตรเคยพูดจาเยาะเย้ยนายชัยชิดชอบ เมื่อครั้งหาเสียงเลือกตั้ง จากคดีนี้ทำให้นายเนวินและนายชัยพลอยสะเทือนไปด้วย แผนที่วางไว้ว่าจะเข้าสังกัดพรรคประชาธิปัตย์เป็นหมันในทันที ทว่ากลับกลายเป็นเรื่องดี เนื่องจากนายเนวินพากลุ่มบุรีรัมย์เข้าพรรคไทยรักไทย อาศัยช่วงกระแสทักษิณฟีเวอร์ กวาดสสได้เป็นกอบเป็นกำ และยังเขี่ยนายปณวัตรให้กลายเป็นอดีตสสไปในที่สุด ตำรวจตัดสินใจส่งฟ้องนายชัยยศเพียงคนเดียว เนื่องจากยังตามหาผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีอยู่ไม่ได้ ยิ่งเมื่อพรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาลติดต่อกันถึง 5 ปีเศษ ก็ยิ่งไม่มีอะไรคืบหน้า นายชัยยศถูกส่งฟ้องศาล และมีการพิจารณาคดีอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับการให้การรับสารภาพ จึงใช้เวลาไม่นานนักในการพิจารณาครบ3ศาล วันที่ 20 กรกฎาคม 2544 ศาลฎีกามีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ ลงโทษจำคุกตลอดชีวิตนายชัยยศในข้อหาพยายามฆ่า นับจากเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้น นายปณวัตรก็ดูเหมือนจะเงียบหายไป ลงสมัครสสก็สอบตก แม้ภายหลังจะย้ายจากพรรคประชาธิปัตย์มาอยู่กับพรรคชาติไทย ก็ยังไม่สามารถฝ่ากระแสทักษิณฟีเวอร์ เข้ามาเป็นสสบุรีรัมย์ได้อีกเลย จนหลายปีผ่านไป นายปณวัตรตกเป็นข่าวใหญ่อีกครั้ง แต่มิใช่ในฐานะเจ้าทุกข์ หากแต่ตกอยู่ในฐานะจำเลย เป็นจำเลยคดีทุจริตลักลอบขุดดินลูกรังในเขตพื้นที่สปก.ป่าดงเค็งบ้านจิกน้อย หมู่ที่ 4 ตำบลคูเมือง อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมกับภรรยาและพี่ชาย รวมไปถึงพรรคพวก 7 คนกับอีก1บริษัท จุดเริ่มต้นคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อปลายปี 2547 สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร เข้าร้องเรียนต่อพนักงานสอบสวน ให้ดำเนินคดีกับนายแสวงเลี้ยงผ่องพันธ์ กับผู้อีก 7 คนและ1บริษัท ซึ่งลักลอบไปขุดดินในเขตสปก.ซึ่งแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน รวมเนื้อที่ 141 ไร่ 2 งาน 61 ตารางวา ปริมาณดินกว่า 458 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้นกว่า 22 ล้านบาท ตำรวจสพอ.คูเมืองเข้าทำการสอบสวนเรื่องนี้ โดยมีพยานเป็นชาวบ้านซึ่งได้สิทธิ์บนที่ดินดังกล่าว ระบุว่าเห็นนายแสวงและนายปณวัตรกับจำเลยอื่นๆมาสั่งการให้ขุดดินลูกรังออกจากพื้นที่มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2533 ถึง 2541 แต่ห้วงนั้นไม่มีใครกล้าขัดขวาง อาจเป็นเพราะขณะนั้นนายแสวงมีฐานะเป็นกำนันตำบลคูเมือง นางทองเลี้ยงเผ่าพันธุ์ภรรยาเป็นสจ.ขณะที่นายปณวัตรลูกชายเป็นสส.ตลอดเวลาที่มีการพิจารณาคดีได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง เพราะไม่บ่อยนักที่นักการเมืองคนดังระดับสสถึง7สมัย จะถูกดำเนินคดีพร้อมกับญาติพี่น้อง ซึ่งล้วนแต่เป็นนักการเมืองท้องถิ่น ที่มีชื่อเสียงแทบยกตระกูลเช่นนี้ จนเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2558 คดีนี้ก็เดินทางมาถึงบทสรุป เมื่อศาลฎีกามีคำพิพากษาว่าจำเลยผิดจริงตัดสินลงโทษจำคุกคนละ7 ปี แต่ร่วมกันชดใช้เงินกว่า 22 ล้านบาทเศษ